น้าตุ๊กตาก็เลยส่งรีวิวฝาหม้อก่อนล้างนะคะ จะมีคราบมันติดอยู่เลอะๆล้างไม่ออกนะคะ หลังจากนั้นลองใช้น้ำยาล้างจานมะกรูดนี้แบบว่าฝาหม้อเงากิ๊กเลยนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาก็จะชวนมาทำน้ำยาล้างจานมะกรูด สูตรขจัดคราบมัน เอาไว้ใช้ในครัวเรือนกันนะคะ ลูกมะกรูดนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำสี่ลิตรที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่มะกรูดเดือดตุ๊กตาก็จะเปิดฝาหม้อเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าเปลือกจะนิ่ม น้ำจะข้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีภาชนะที่ใหญ่กว่านี้ ก็สามารถที่จะปิดฝาหม้อไว้ได้ตลอดเลยค่ะ หลังจากที่เคี่ยวจนเปลือกมะกรูดนิ่ม น้ำมีสีข้นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกรองกับกระชอนแยกกากออกนะคะ หลังจากที่เรากรองด้วยกระชอนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำมะกรูดที่เราได้ไปกรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้น เพื่อที่จะไม่ให้มีกากใยหลงเหลืออยู่นะคะ หลังจากที่เรากรองด้วยผ้าขาวบางแล้วนะคะ ได้น้ำมะกรูดเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนการกวนนะคะ เราก็จะใส่ N เจ็ดสิบ ลงไปในภาชนะที่เราจะใช้กวนค่ะ ตามด้วยเกลือป่นที่เราเตรียมไว้ เกลือจะช่วยให้น้ำยามีความหนืดตัว และสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ เราก็จะกวน N เจ็ดสิบ กับเกลือให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นให้เราใส่น้ำมะกรูดทีละน้อย กวนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่น้ำยากับน้ำมะกรูดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่แบบนี้ไปจนน้ำมะกรูดหมดนะคะ หลังจากที่เราทยอยใส่น้ำมะกรูดจนหมดแล้วนะคะ น้ำยาก็จะได้ความเหลวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้เราทยอยใส่น้ำเปล่าทีละน้อย กวนให้เข้ากันดี เราจะทำแบบนี้ไปจนกว่าน้ำที่เราเตรียมไว้ สิบ ลิตรหมดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่สีนะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยาก็จะเกิดฟองแบบนี้ ให้เราปล่อยทิ้งไว้ ห้า ชั่วโมงขึ้นไป ฟองเขาก็จะหายไปเองค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็กรอกใส่ภาชนะที่เราต้องการได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้อยู่ที่ สิบสอง ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้ามะกรูดมีความสุกมากก็จะได้ถึง สิบสาม ลิตรเลยค่ะ
สำหรับน้ำยาล้างจานมะกรูดสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ บอกเลยนะคะว่าเหลือเชื่อจริงๆค่ะ ช่วยขจัดคราบมันฝาหม้อหรือภาชนะในห้องครัวได้ดีมากเลยนะคะ ตุ๊กตาก็เลยอยากจะมาให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ ตอนแรกตุ๊กตาก็คิดว่าตุ๊กตาคิดไปเองนะคะ ก็เลยเอาไปให้น้าลองใช้ น้าตุ๊กตาก็เลยส่งรีวิวฝาหม้อก่อนล้างนะคะ จะมีคราบมันติดอยู่เลอะๆ ล้างไม่ออกนะคะ หลังจากนั้นลองใช้น้ำยาล้างจานมะกรูดนี้แบบว่าฝาหม้อเงากิ๊กเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้าตุ๊กตาก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็เลยสั่งตุ๊กตาทำอีก ห้า ลิตรนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาก็มีออเดอร์แล้วนะคะ น้ำยาล้างจานมะกรูดสูตรขจัดคราบมันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tooktar and family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ